โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gaming Official วันนี้นะครับ ผมจะมาทำการแจกเน็ตฟรี ดีแทค ครับผม ย้ำนะครับว่าเน็ตฟรี ดีแทค ครับผม จะมีจำนวนอยู่ 5 รหัส 5 เบอร์ครับผม ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูเน็ตที่ผมจะมาแจกกันวันนี้ครับ ตัวที่1เลยครับ จะเป็นเน็ตฟรี ดีแทค นะครับผม เรามาดูตัวที่1เลยครับ ตัวที่1ครับ จะเป็นดอกจัน 222 ดอกจัน 46 แล้วก็ตามด้วยสี่เหลี่ยมครับผม เน็ตตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ 10 GB นะครับผม สามารถใช้งานได้ 7 วันนะครับ ย้ำว่า 7 วันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเน็ตตัวที่2กันต่อเลยครับ ตัวถัดไปครับผม เน็ตตัวที่2ครับ กดไปที่ดอกจัน 222 แล้วก็ตามด้วยดอกจัน 48 แล้วก็สี่เหลี่ยมครับผม เน็ตตัวนี้ครับจะเหมือนตัวแรกนะครับผม จะเป็น 10 GB เหมือนกันครับผม สามารถใช้งานได้ 7 วัน เดี๋ยวเรามาดูเน็ตตัวที่3เลยครับ กดไปที่ดอกจัน 399 ดอกจัน 850 แล้วก็ตามด้วยสี่เหลี่ยมครับผม เน็ตตัวนี้นะครับ เน็ตตัวที่3นะครับ สามารถจะใช้งานได้ 1 วันนะครับผม จะเป็นเน็ต 1 GB นะครับผม ย้ำนะครับว่าเน็ต 1 GB สามารถใช้งานได้ 1 วันนะครับผม สำหรับเน็ตตัวที่3 เดี๋ยวเราไปดูเน็ตฟรีกันตัวที่4ครับผม สำหรับเน็ตฟรีตัวที่4นะครับผม จะเป็นดอกจัน 222 แล้วตามด้วยดอกจัน 275 แล้วก็ตามด้วยสี่เหลี่ยมครับผม เน็ตตัวนี้นะครับจะเป็น 10 GB นะครับผม สามารถใช้งานได้ 7 วันครับผม เหมือนตัวแรกกับตัวที่2นะครับผม แล้วเรามาดูเน็ตตัวที่5ครับผม ตัวสุดท้าย จะเป็นดอกจัน 104 ดอกจัน 501 สี่เหลี่ยม นี่นะครับผมจะเป็นเน็ตฟรีตัวที่5นะครับผม สำหรับเน็ตฟรี ดีแทค ครับผม เน็ตตัวนี้นะครับ มันจะมีความเร็วอยู่ที่ 10 เมกะบิต สามารถใช้งานได้ 3 วันครับผม ทุกคนอย่าลืมไปกดสมัครกันนะครับทุกคน ได้ไม่ได้ก็คอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผม ให้ทุกคนลองกดสมัครทุกเบอร์นะครับผม ถ้าไม่ได้นะผมให้ทุกคนสมัครซ้ำอีกทีครับผมเผื่อข้อความมันยังไม่เข้านะครับ คลิปนี้ก็จะมาประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยครับว่าได้ไม่ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบคลิปปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ